สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปวิดีโอนี่ก็ถ่ายตั้งแต่ข่อยกลับบ้านต่างจังหวัดพุ่นเนาะ เพิ่งจะมีโอกาสได้ลงคลิปกับมื้อนี้ล่ะ แต่ว่าคลิปนี้นั่นข่อยสิได้ไปเที่ยวงานวัด พาลูกพาเต้า พาหลานแล้วก็ญาติๆผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นไปเที่ยวงานวัด มื้อนี้ก็สิไปตะเว็นแหน่ ข่อยย้านข่อยบ่มีน่ะหม้องจอดรถ ก็อีกอย่างวัยรุ่นน่ะไปเต็มรถอะยะเนาะ มีแต่หมู่ลูกข่อยทั้งนั้นเลย เป็นวัยกำลังที่แบบว่ามักม่วนน่ะนะ พอขี่รถมาฮอดแล้วรถก็บ่หลายปานใดเพราะว่าข่อยมาแต่เว็นแล้วก็สิมาหาหม้องจอดรถ ค่าจอดรถมื้อนี้ก็หกสิบบาท เข้ามาในบริเวณวัดก็สิประมาณนี้เนาะ คนก็สิบ่ค่อยหลายปานใดเพราะมันยังเว็นอยู่ วัดที่ข่อยมามื้อนี้ก็สิเป็นงานวัดปากแซง เป็นงานสมโภชงานประจำปีเพิ่นละเพิ่นจัดเก้ามื้อเก้าคืน พอข่อยมาแล้วข้อยก็สิมาไหว้พระ พ่อใหญ่วินัยกับพ่อโลน่ะอยู่ข้างนอกเพราะเพิ่นบ่ให้หมาเข้า ทุกปีที่ข่อยมานี่ประมาณช่วงเทศกาลข่อยก็สิมาไหว้เพิ่นตลอดนั่นแหละ ว่าข่อยน่ะบ่มีโอกาสได้มาแบบเป็นช่วงงานวัดแบบนี้จักเทื่อ บ่ได้มางานวัดบ้านปากแซงนี่ก็ประมาณสิบกว่าปีละมั้งตั้งแต่ข่อยไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพด้วยเวลาและก็สถานการณ์ต่างๆเนาะก็บ่ได้มาไหว้เพิ่นช่วงเทศกาลแบบนี้ พระเพิ่นก็สิชื่อพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแซง วัดเพิ่นก็สิตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงเลย แนมข้ามไปทางนะก็สิเป็นฝั่งลาวและพี่น้องหม้องนี้แหละที่ข่อยข้ามไปหายายข่อยนั่นนะข่อยก็ขี่เรือข้ามหม้องนี้แหละน้ำขึ้นเนี่ยขึ้นสูงส่ำบันไดที่ข่อยยืนเลยเด้พี่น้อง
แต่ว่าเวลา ขึ้น
ช่วงเวลาที่แม่น้ำโขงมันขึ้นน่ะก็ยังว่าบ้านข่อยนี่อยู่ไกลคักติดเขตแดนสยามแม่น้ำโขงเลยเนาะก็ได้ยินข่าวมาว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดสะพานข้ามแม่น้ำโขงไปฝั่งลาวหม้องบ้านปากแซงนี่ล่ะจักยามใดบุแต่ข่อยก็รออยู่เด้
แล้วก็ ก็
<laughs> หลังจากที่ข่อยเข้าไปไหว้พระออกมาแล้วข่อยก็สิมากินข้าวแลงตอนออกจากบ้านมาก็ประมาณห้าโมงแลงเนาะบ่ทันได้กินข้าวแลงอยู่มื้อนี้พ่อใหญ่สุนกับยายวันน่ะก็บ่ได้มานำดอกเพราะว่ามื้อนี้เราไปจำศีลสมโภชพระอีกพระหนึ่งหั้นนะที่ข่อยถ่ายให้เบิ่งอยู่บนภูเขาค่ะก่อนหน้านี้ที่เพิ่นรอพระนะยายวันกับพ่อใหญ่สุนเราก็ไปจำศีลอยู่วัดนั่นล่ะกับข้าวมื้อนี้ก็สิบ่พ้นตำบักหุ่งปิ้งไก่นั่นล่ะเนาะพอกินข้าวอิ่มแล้วสิพากันออกย่างบาดนี้กับข้าวที่หมู่เจ้าเห็นก็มีตำบักหุ่งกับปิ้งไก่กับหมกหน่อไม้นั่นล่ะรวมเบ็ดเสร็จสามร้อยห้าสิบบาทเอาไปเอามาค่ากับข้าวอยู่บ้านนอกเฮาก็ค่ากับข้าวอยู่กรุงเทพน่ะบ่ต่างกันเลยล่ะค่ะใช่มันก็คือกันแหละเนาะต้นทุนมันมาคือกันปากแซงนี่ถ้าบ่ตั้งใจย่างอีหลีน่ะย่างบ่ทั่วคักๆเลยข้าวน้อยๆน่ะนะข้อยเคยนับกันกับหมู่เดะบ่มีแนวเฮ็ดไงพากันนับประตูโขงเนาะ
ว่า มือ ไป คลิป แต่
<laughs> พากันนับว่าประตูโขงวัดปากแซงน่ะมันมีจักอัน แต่ก็พากันนับบ่สำเร็จจักเทื่อจนเฒ่าปัจจุบันนี้ไปผ่านมาก็เข้ามาเขตบริเวณวัดคือเก่าแต่ว่าสิมาอีกส่วนหนึ่งเนาะก็สิมีพ่อใหญ่อันนี้นะลำหมอลำคู่เป่าแคนแล้วก็ร้องก็ลำหมอลำคู่แบบนี้ข้อยก็บ่มีโอกาสได้เห็นจักเทื่อบ่ได้เห็นโดนแล้วข้อยเห็นตั้งแต่คราวข้อยน้อยๆพู้นน่ะออกจากวัดหม้องนั้นแล้วก็เลยพากันย่างออกมาเลียบๆริมแม่น้ำโขงพอเริ่มค่ำเริ่มหยังแหน่แล้วคนก็สิเริ่มหลายมื้อนี้น่ะมีหมอลำมาหมอลำหมู่คำผุนรวมมิตรก็อยู่นี่เพิ่นก็สิมีลานเหล้าเนาะก็เชิญนักลงนักร้องมาบักหลายลานเหล้ามื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าลำไยมาคนก็สิเริ่มหลายแล้วก็รถก็สิเริ่มติดละบาดนี่เป็นเหตุผลที่ข้อยพาเด็กน้อยออกมาตั้งแต่เว็นย่างมาได้คราวหนึ่งก็มาเป็นฮอดหม้องอันที่มีเครื่องเล่นหลายๆชายข้อยผัดอยากยิงปืนบาดนี้ผู้เดียวก็ยิงบ่ได้ได้ได้ชวนป้ายิงนำเนาะ
ผ่าน ว่า นี่ล่ะ พอย่าง
ป้าก็เลยได้มายิงปืนนำหลานก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงดอกเพราะว่าพ่อใหญ่วินัยเลาบ่ถ่ายให้เลาคาเอาพะโล้เพราะว่ามาฮอดหม้องเครื่องเล่นนี่เขาสิเปิดเครื่องเสียงบักดังเลยล่ะพะโล้มันย้านข้อยก็เลยบอกให้เลานะพาพะโล้ไปนั่งรออยู่รถข้อยสิเลาะกับหลานชายข้อยเองข้อยว่าพากันยิงปืนเบิดไปห้าสิบบาทได้พวงกุญแจอันหนึ่งเนาะ
แต่ว่า
<laughs> เพิ่นก็เลยบอกว่าสิเอาไปให้เอื้อยเบิ่งติยิงปืนได้พวงกุญแจอันหนึ่งก็เลยบอกว่าสิเอาไปให้เอื้อยเพราะว่าเอื้อยมักแคแบว่าซั้นพอออกจากร้านยิงปืนแล้วก็สิมาปาโป่งอีกบัดนี้ก็เบิดเงินไปอีกห้าสิบบาทปาก็บ่แตกเนาะแตกอยู่ลูกหนึ่ง <laughs> พอออกจากเครื่องเล่นแล้วก็สิมากินนะบัดนี้หลานชายข้อยมันอ้วนเนาะมันเลยกินเก่งเก่งเห็นหยังก็อยากไปเบิดเด้ข้อยบอกว่ากินน่ะกินได้แต่ว่าให้มันย่อยก่อนเฮาจั่งไปกินอันใหม่อีกเฮามีโอกาสสิได้กินอีกเบิดคืนเนาะบ่แม่นว่ากินอันนี้แล้วไปเห็นอันหนึ่งก็สิกินอีกไปเห็นอันหนึ่งก็สิกินอีกหั้นนะอันเก่าๆแล้วบ่ทันย่อยอยู่อันนี้ก็ขนมอีหยังบุกินเข้าไปแล้วมีควันแหมกระจุกน้อยๆนี่ก็สี่สิบบาทเนาะย่างออกจากร้านขนมแล้วก็สิมามาร้านบิงโกร้านบิงโกนี่ร้านบ่ได้อยากเล่นดอกแต่ว่าข้อยนี่อยากเล่นเอง <laughs> เพราะว่าไปงานวัดยามใดนี่ข้อยบ่พลาดได้ร้านบิงโกนี่เนาะถ้ามันมีนี่ข้อยเข้าเลยจัดมาเนาะชุดหนึ่งสี่สิบบาทสี่สิบบาทเนาะบิงพร้อมกันเลยได้ตุ๊กตาตัวน้อยๆนี่สองตัวเนาะผู้ละตัวพากันย่างงานวัดเนาะย่างไปย่างมาเวลาก็ผ่านไปประมาณสี่ทุ่มกว่าๆเกือบห้าทุ่มแล้วแล้วก็เลยพากันมาเบิ่งหมอลำมื้อนี้หมอลำมาก็สิเป็นคำผุนรวมมิตรงานสมโภชงานวัดนี่เพิ่นก็สิจัดขึ้นประมาณเก้ามื้อเก้าคืนเนาะในเวลาเก้ามื้อเก้าคืนเพิ่นก็สิมีหมอลำแนวนี้ล่ะมาให้เบิ่งทุกมื้อเลยชมฟรีเพิ่นก็สิให้เป็นแบบปัจจัยเฮาหยอดบาทใหญ่ๆอยู่หน้าหมอลำนะแล้วแต่ศรัทธาเฮาเนาะว่าเฮาสิหยอดจักบาทบรรยากาศการเบิ่งหมอลำแนวนี้ข้อยก็บ่ได้เห็นโดนแล้วเด้พี่น้องที่แบบว่าผู้เฒ่ามาปูสาดตอกออกแตกแอกอยู่หน้าฮ้านนี่นะบางคนเพิ่นก็ถือสาดมานำเนาะบางคนบ่ได้ถือมาเพิ่นก็มีขายได้ผืนละสี่สิบบาทหมอลำเขาเจ้าก็เครื่องเสียงโคตรดีเลยม่วนคักแต่ว่าข้อยก็เบิ่งได้บ่ได้โดนดอกเพราะว่าข้อยติดพะโล้
ชม พะโล้มันย้าน
แต่ว่าข้อยอุ้มมันมันก็บ่ย้านดอกแต่ว่าผู้ใดสิไปดูอุ้มโคตรหนักเลยเลยพากันยืนเบิ่งได้คราวหนึ่งก็พากันย่างออกมาโลดพากันมาหานอนอยู่โลดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหลายดอกพี่น้องเพราะว่าแบตเบิดจริงๆก็อยากถ่ายมาให้เบิ่งหลายๆนั่นแหละ
เลย